ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับทุกคนวันนี้ผมเนี่ยก็จะพาทุกคนเนี่ยมา โอเคเนาะเดี๋ยวผมเนี่ยขอกดนี่ก่อนแล้วกันเนาะ ซึ่งนะครับทุกคนก็ ฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับโอเค ซึ่งมันมีนะครับทุกคนจะเป็นแบบเดียวกับเอ่อ puzzle แล้วกันคือแบบ ไงอะเหมือนเขาให้เราจำมานะครับว่า เนี่ยไอ้สีเขียวเนี่ยก็คือที่เราต้องกดเนาะอืม อันนี้จะเป็นระดับ easy อยู่ก็คือเป็นระดับง่ายนะครับทุกคนจนถึงระดับโคตรยากเลยนะ จะเป็นยังไงก็ดูกันต่อครับทุกคน <laughs> อันนี้ก็จะเริ่มยากขึ้นแล้วครับทุกคนเป็น medium medium เออ เมื่อกี้อะไรวะ อ๋อโอเคถูกแล้วถูกแล้ว เกือบไปแล้วนะเมื่อกี้เมื่อกี้คือไม่ได้ดูเลยเมื่อกี้คือกดกดมั่วๆเลยเออแล้วก็ถูกอืมแล้วก็ดีละ โอ้โหคนนี้ง่ายกว่าอีกคนนึงได้สองอันคือแบบทำไมบางคนมันง่ายกว่า โอ้โหอันนี้ก็ง่ายเกินอันนี้ระดับ medium เลยนะทำไม มันง่ายขนาดนั้นนะ แค่หนึ่งปุ่มเพื่ออะไรเนี่ยทุกคน ไม่น่าเชื่อ อ๋อทุกคนมาอีกแล้ว โอเคอันนี้ไม่น่ายากเนาะก็อย่างนี้เลย อึ๊บอึ๊บอ่าเรียบร้อยครับทุกคนประมาณนี้ อันนี้อันนี้ไประดับ hard ทุกคนก็ยังพอได้อยู่ระดับยากก็ยังพอได้อยู่ แต่เดี๋ยวมันจะมียากขึ้นกว่านี้อีกไง อันนี้แหละ ตอนนี้คือเหลือสามคนที่ยังรอดอยู่ ดูซิว่าเราเดี๋ยวจะสามารถเป็น top one ได้ไหมแบบเป็น ที่หนึ่งอ่ะเออ เราจะสามารถชนะได้ไหม สองสองสอง โอเคได้อยู่นะมั้ง ก็อย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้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  อืม อันนี้เป็นระดับเอ่อ expert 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 อะไรวะเออ expert อะไรเออทุกคนประมาณนั้น เอาแล้ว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  เรียบร้อย คนนี้ไม่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้เหรอ สวยแล้วสวยแล้ว แพ้แน่นอน เอาชนะ โอเค ถือว่าดีเลยดีเลย จริงๆอะก่อนอันนี้ก็เล่นมาแล้วด้วยซ้ำทุกคนตอนนี้คือแบบผมมี win ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวสิบแปด win เนี่ย เยอะมาก เอาเริ่มคนแรกเลย โอ้โอเค สี่ปุ่มก็ก็ดีจะได้กดทุกปุ่มไปเลย อันนี้เป็นระดับ easy อะทุกคน คือมันจะมีแบบ easy ไปถึง expert มั้งแล้วก็ แบบยากกว่านั้นขึ้นไปอีกมั้งถ้าจำไม่ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็คือเล่นมาก่อนอันนี้เหมือนน่าจะมีมากกว่านี้ นะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราคนนี้ตอบก่อนนะทุกคน อุ้ย ทุกคนก็มีความเก่งเหมือนกันนะทุกคน หนึ่งสามหนึ่ง หนึ่งสามสอง ก็คือวิธีการจำของผมก็คือผมเนี่ยจะนับเนาะว่าแบบแต่ละแต่ละอันมันมีกี่ช่องอะไรประมาณนั้นแหละ เออ แล้ว แล้ว แล้วมันอยู่ในช่องไหนผมก็จะจำ ถ้า ถ้าอยู่สอง ถ้าอยู่ช่องสองผมก็จะจำเป็นสองอะทุกคน ประมาณนั้น ถ้าแถวสองมันเป็นสามผมก็จำสาม ก็จะเป็นสองสามอะไรประมาณนั้น แถวสามก็จะเป็น ถ้าแถวสามเป็นหนึ่งก็สองสามหนึ่งอะไรประมาณนั้นแหละ ทั้งหมดอะ เออ จะ จะ มันจะช่วยให้ผมอะจำ จำง่ายขึ้นมั้ง เออ ใช่ โอเค อันนี้ได้อยู่ อันนี้ได้อยู่นะครับทุกคน มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอก อันนี้ก็อย่างนี้ใช่ไหม อุ๊ย โอเค เกือบแล้ว เกือบไปแล้ว โห อันนี้ อันนี้เป็นระดับหาทุกคน ระดับยากอยู่ อะไรเนี่ยทุกคน อยู่ อยู่ๆก็ได้วินมาเฉย ส ส ตั้งสองอัน โอ้โห ที่มายี่สิบวินนะทุกคน เยอะมาก ไหนใครเคยเล่นแบบนี้บ้างครับ คอมเมนต์ลงมาหน่อยเนาะ ว่าแบบเคยเล่นแบบนี้มาบ้างอะไรประมาณนั้น เออ ซึ่งผมอะก็เคยเล่นมาแล้ว หลายวันแล้วแหละที่ ที่เล่นมาแบบนี้ มันก็เลยมีวินค่อนข้างเยอะ สาม สาม หนึ่ง เอ๊ะ ใช่ป่ะ เอ้ย เกือบไปแล้ว อุ้ย เกือบแพ้ เกือบแพ้ คือต้องบอกไว้ก่อนว่าโหมด Expert มันก็ค่อนข้างจำได้อยู่เหมือนกันนะทุกคน คือถ้าเกิดจำไม่ได้ก็คือพลาดเลย โอ้ คนนี้ก็ไม่ธรรมดา คือตอนนี้เหลือสามคนใช่ไหมครับ โหมดนี้มันยากจริงทุกคน โหมด Master เนี่ย โอ้ย ตายแล้ว โหมด Master คือโคตรยากอะทุกคน ยากจริง โอเคมาทุกคน เฮ้ยเดี๋ยว ถลกตัวเองว่ะ ขนาดในโหมด Easy เรายังไม่ผ่านเลยทุก โอเคทุกคนครับมากันต่อเนาะ คือเมื่อกี้แบบพลาดนิดนิดหน่อยเนาะทุกคน โอเค เดี๋ยวก็ต้องมารอนะครับทุกคนรอแล้ว โอเคตามผมละ อันนี้ครับทุกคนอันที่สามเนาะ อันที่สาม อันนี้ก็จะเป็นโหมด Easy นะทุกคน เป็นโหมดแบบง่ายๆ ที่เมื่อกี้ก็คือพลาดแบบง่ายๆไปเลย อันนี้ก็จะเริ่มมีความยากขึ้นมาเนาะ เป็นระดับ มีเดียม ก็คือจะเริ่มยาก ยากขึ้นเรื่อยๆ อ่ะตามผมละ อันนี้ก็โอ้ได้อยู่นะ โอเค อันนี้ อันนี้ครับทุกคน โอเค ยังผ่าน ยังผ่าน ยังผ่านอยู่ เดี๋ยวนะเหลือสามคนแล้วเหรอ หนึ่ง สอง สาม ทำไม ตุยกันไวจังอะทุกคน หรือว่าเขายอมแพ้กันทุกคน โอ้โห อันนี้ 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 เออ ก็ต้องเรียกว่าจำเป็น step step มาทุกคน จะได้แบบว่าไม่พลาด อะไรประมาณนั้น ถ้าเราสามารถจำเป็น step ได้อะ เราจะสามารถ จำมันได้มั้ง ประมาณนั้น โอเค นี่จะเป็นโหมดยากนะทุกคน เป็นโหมดที่แบบว่ามีความยากขึ้นมา จาก จากระดับที่แบบว่าปกติ ปานกลางมันก็จะเริ่มยากขึ้น อุ้ย หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ตายละ พลาดแน่เลย <laughs> พลาดอีกแล้วเรา ทำไมมันซวยซ้ำซวยซ้อนเลยขนาดนี้เนี่ยทุกคน ซวยจริงๆเลย โอเคครับทุกคน มา อันนี้ก็จะเป็นระดับ easy นะทุกคน คือแบบ แล้วก็เล่นวนไปวนมาอย่างนี้แหละ เออ สำหรับแบบนี้มันไม่ค่อยมีอะไรมาก ก็คือแบบ เหมือน ก็กดปุ่มอะไรไปเรื่อยๆแหละ ก็คือตามที่เขาบอกอะไรต่างๆมา ถ้า แต่ว่าถ้าเกิดมันยากขึ้นใช่ไหมหมดมันยากขึ้นมันก็จะแบบเริ่มจำไม่ได้ เพราะบางทีอ่ะ มันก็สลับซับซ้อนไปหมดเลยไง บางทีคนมันก็จะจำไม่ได้เนาะ อุ้ย อันเนี้ยปุ่มเดียวเออได้อยู่ โอเคครับทุกคน โอเค ตามผมอีกแล้วครับทุกคน เอ่อ อันนี้ โอเค เดี๋ยวดูคนนี้บ้าง ดูคนนี้บ้าง อันนี้ครับทุกคนจะเป็นโหมดแบบยากขึ้นเนาะ ก็คือจะต้อง เออ มันเป็นด่านยากอะเออ แต่มันก็ยากขึ้นนิดหน่อยนะทุกคน มันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น เพราะมันไม่ใช่โหมดแบบ ยาก คูณสองไง อันนี้ อันนี้เป็นโหมดยากแบบธรรมดา นี่แหละ expert สอง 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 สาม สอง ใช่ปะวะ ชิบหายแล้วไม่ใช่ โอ้ย อะไรกันเนี่ย โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้เท่านี้แหละ ก็ ฝากกด ฝากทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ